สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีพี่น้องปองฝ่ายเบิร์สุผู้สุคนจ้ะวันนี้อยู่กับช่องหมีนันธิดาชาแนลจ้า สิไปไซนอบะนี่ คือได้นั่งรถ วันนี้วันที่ 22 ค่ะวันที่ 22 เดือน 2 พ.ศ. 2022 โอ้ยพี่น้องค่ะพอดีมีภารกิจด่วนนะคะ ภารกิจด่วนด่วนแบบด่วนอีหลีเลย ด่วนจริงๆ ด่วนฟ้าแลบ นะคะกำลังจะไป สวัสดีพี่พรค่ะ
สวัสดีครับ
กำลังถอยรถ
เนาะ
วันนี้นั่งรถตู้ด้วยนะคะพี่น้อง เห็นไหมจ๊ะ จะไปยโสธรจ้ามีภารกิจด่วนไปรับคู่หนึ่ง พอดีลุงทิศเรากลับบ้าน ลุงทิศกลับบ้านนะคะเราถ้าเขาเรียกกักตัวได้8 มื้อแล้ว8 มื้อ ก็ตรวจแล้วก็ไม่พบเชื้อนะคะก็ ไปได้
ไปฟังกระจกสิครับ
โอ้ค่ะค่ะ <laughs> บังกระจกขึ้น
โชเฟอร์ใหม่ต้องทำใจนะ
รถก่อใหม่นะ
เดี๋ยวนะศึกษานิดนึง
ถึงรถเราจะเก่าแต่โชเฟอร์เราก็ใหม่นะคะ <laughs> จะไปรับครูหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะไปรับอยู่โรงพยาบาลยโส ส่วนน้องๆที่ รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลไทยเจริญนะคะก็ มาหอดบ้านแล้วนะคะกลับมาถึงบ้านแล้ว เอานี่ออกก็มันค้าง ค้างหัว มาหอดบ้านแล้วนะคะ
เอาไปเยอะบอกนิดนึง
แต่บอสก็บอกว่าแต่แม่ยุ้ยก็บอกว่าอย่าเพิ่งเข้าไปปะปนกับเพื่อนๆนะคะเพราะว่าอัน ทำการรักษาบ่พร้อมกันเผื่อบางที คนที่อยู่นี่ยังมีเชื้อ หลงเหลืออยู่จังซี่นะคะก็ย่านติดกันอีกก็ให้แยกของอยู่กันซะก่อน พวกอันนั้นอยู่ทางล่างนี่ก็อยู่ทางเทิง ส่วนพวกเราที่กักตัวก็อยู่ห้องครัว โซนครัว นะคะก็เลยได้ไปหาผู้หนึ่งจากเพิ่นเห็นเพิ่นไลฟ์สดกำลังกินข้าวอยู่เตรียมตัวกลับบ้านสันเตรียมตัวกลับบ้านพักนะคะ ก็กำลังเดินทางไปรับนะคะก็อีกประมาณ อีกบ่โดนก็ฮอดค่ะ
เย็นๆครับโชเฟอร์ใหม่ครับ
<laughs> แป๊บเดียวนะคะก็คงจะถึงแล้วนะคะ บ่มีคนไปหาพ่อก็เลยต้องไปซอยกันนะคะต้องดูแลช่วยกัน แม่ยุ้ยเพิ่นก็ไปงาน นะคะแม่ยุ้ยแล้วบ่ว่างเพราะว่าเราต้องเดินทางไป เตรียมเอาไปถ่ายงานนะคะ ไปถ่ายงานเห็นเราบอกอยู่ว่าแม่ยุ้ยไม่ว่างต้องไปถ่ายงานนะคะ ก็เลย โอเคเราก็รับผิดชอบช่วยกันนะคะ ต้องไปดูแลช่วยกันนะคะ มีคู่หนึ่งคนเดียว แม่ต่อยก็เลยว่า ไปฮับคู่หนึ่งให้แน่สั่นก็เลยได้บอกกันนะคะ พอดีเฮากับ อยู่บ้านพัก <coughs> กักตัวก็ ไม่ก็ตรวจแล้วก็ไม่พบเชื้อนะคะ ก็ปลอดภัยนะคะ แต่ก็เตรียมอุปกรณ์ให้ว่าสเปรย์แอลกอฮอล์นี่มาตลอดนะคะบ่ขาด คันบักใหญ่พี่น้อง <laughs> เอารถตู้มาเลยนะคะ เป็นคันนี้เป็นคันที่นักร้องนั่งนะคะ เป็นรถนักร้องนะคะ ที่เวลาออกงานนะคะก็สิแม่นนั่นรถซี่ครับ
รถศิลปิน
รถศิลปิน
แล้วขี่ม่วนหมด
ขี้มวน อยากได้เหรอ
อยากได้ อยากได้ละอยากได้อยากได้ สร้างพรอยากได้
โอ้ยจะงานไหนสิมี ที่บ้าน แต่ก็ มื้อนี้ก็ เงิน YouTube กับเขาแล้วพี่น้องแต่ว่าเงิน YouTube เขาปั๊บถ้าเราคือพอตั้งแต่ พ่อกับแม่กับลูกอยู่บ้านว่า นั่นได้ก็ต้องโอนให้เพิ่นสินะก็คือเพราะย่านบ่มีใส่ หลานอยู่บ้านก็ขอมื้อละ 10มื้อละ20ไป เพราะว่ากับข้าวแต่ละคาบก็ ซื้อก็ต้องซื้อนะคะ พี่น้อง ก็เลยคือนำมันว่าย่านบ่มีใส่จังซี่นะเจ้าของบ่มีใส่ก็หาใส่ไม่เอาหาไม่เอา มันได้บ่หลายค่ะเงิน YouTube ก็ได้แบบ ก็บ่ถึง5,000 <laughs> เดือนนี้บ่ถึง5,000นะคะ ก็แบบ แต่ก็พอได้ จุนเจือนะคะพอได้มาเติมกันนะคะ ระหว่างที่เฮาบ่ได้ เฮา ช่วงกักตัว เจอไปสองรอบนี่ก็ อีว่าที่เขาที่เขาทางกับบ่เขาที่เขาทางจ้าเทื่อพี่น้อง จุกคักบักโควิดอีหลี <laughs> แต่ก็ค่อยๆนั่นไปนะคะ ค่อยๆปลดค่อยๆแก้ไป มันจะมีจักมือดอกที่ ใกล้จะฮอดแล้วหรือเปล่าฮอดไทยเจริญ <laughs> ใกล้จะฮอดแล้วฮอดไทยเจริญ ผู้หนึ่งอยู่โรงพยาบาลยโสธรนะคะ อยู่ในเมือง เพราะว่าเรามีอาการแบบรุนแรงกว่าหมู่แต่เราก็บ่ได้รับวัคซีนเรายังบ่ได้รับวัคซีนจักเข็มเลย นี่แหละค่ะ พี่น้องมันถึงออกอาการรุนแรงกว่าหมู่นะคะ
ถึงโรงพยาบาลแล้วน่าจะได้รับวัคซีนแล้วมั้ง
เดี๋ยวไปรับผู้หนึ่งกัน
เดินแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงพยาบาลยโสธรแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราต้อง
ไปทางไหนแล้วคนหนึ่ง
โทรหาคุณหนึ่งก่อนนะคะแกบอกว่าแกรอเอายาอยู่ อืมอืมอืม
นี่ครูหนึ่งอยู่ไหน
เดี๋ยววนรถกัน
อ๋อ
เดี๋ยวต้องโทรหาคุณหนึ่งก่อนนะคะ ได้ตัวมาแล้วค่ะ สวัสดีคุณหนึ่งด้วยนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณหนึ่งเองครับ
หายแล้ว หายแล้วใช่ไหมคะ
หายแล้วหายแล้วครับหายแล้ว
หายแล้ว
ร่าเริงแจ่มใสแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับขอบคุณแม่มิมี่ด้วยนะครับที่มารับนะครับขอบคุณพ่อด้วยนะครับ
อ่าฮะ ค่ะ จะ วันนี้
ตื่นเต้นมากเลยทุกคน
<laughs> ตื่นเต้นแบบจะได้ออกจากโรงพยาบาลใช่ไหมคะ
ใช่ตื่นเต้นมากครับได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว
จะได้ออกจากห้องสี่เหลี่ยมแล้ว
ใช่ได้อยู่คนเดียวด้วย
อยู่ อยู่คนเดียวแบบเงาเงา
อยู่แบบเหงาๆไม่ได้ลงมาแบบ โรงพยาบาลสนามอะไรกับเขาเลยก็คือ
อ๋อ
คุณหนึ่งก็มีโรคประจำตัวด้วยเนาะ
ค่ะเขาก็เลย
ครับก็เลยอยู่
ให้แยก
ให้แยกได้อยู่ข้างบนเลยคนเดียวเลยแต่ว่าห้องเขาดีมากเลยนะครับแม่
อืมค่ะ อืม
ห้องมันเป็นห้องพิเศษมีห้องแอร์
ค่ะ
มีซิงค์ทำกับข้าวมีอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับแล้วก็พยาบาลเขาดูแลดีด้วย
โอ้โห อ๋อ ค่ะ
อาหารก็อร่อยด้วยนะครับ
อ๋อ
มันมีรสจัดมีรสเผ็ดรสอะไรด้วยเลี้ยวซ้ายครับพ่อ
อืม ค่ะ
นะครับขอบคุณแม่มิมี่นะครับนี่ก็
ค่ะ ก็ขอบคุณหัวหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณบอสทั้งสองท่าน แล้วก็แม่ยุ้ยนะคะแม่ดีที่ดูแลเรื่องอาหารเนาะค่ะ
นะครับ
มีของฝากด้วยใช่ไหมคะคุณครู่วันนั้นใครมาส่งนุชซี่บ่
ใช มี น้องโนซี่นะครับขอบคุณน้องยุ้ยกับน้องวิซีแล้วก็บอสด้วยนะครับที่เอา
อ๋อ นุชซี่ จ้า ค่ะ
ของสบงเสบียงพวก วิซีพวกนมผงนมเปรี้ยวมาให้ด้วยนะครับ
ค่ะ ว่าอุปกรณ์แบบซักผ้าอะไรเราก็ อันนี้ก็คือเตรียมมาให้หมดเลยใช่ไหมคะเพราะแม่ยุ้ยเตรียมมาให้หมดเลย
ก็ น้องพี่ คุณพี่พยาบาลเขาช่วยครับพอดีฝากคุณพี่พยาบาลเขาลงไปซื้อให้ตอนเที่ยง
อ๋อ ค่ะ อ่า
พวกแฟบพวกสบู่ผงซักฟอกอะไรเงี้ยครับไว้ซักพวกกางเกงในแล้วก็
ค่ะ
ของใช้ก็ก่อนกลับนี่ครับแต่ว่าเอากลับมาไม่ได้นะแม่
ใช่ใช่ต้องทิ้งไว้ตรงนั้น
ใช่
ให้เขาทิ้งเลย
เขาให้ทิ้งไว้ข้างบนเลยไม่ว่าจะเป็นพวกน้ำยาบ้วนปากหรือว่าของกินที่เหลืออยู่อะครับ
ค่ะ ทิ้งเลย อืม ค่ะ
เขาไม่ให้เอากลับ
อืม
นะครับเพราะเชื้อโรคด้วยอะไรครับ
ค่ะ
จะ
น้องๆก็กลับบ้านแล้วนะคะ
น้องๆอยู่ไทยเจริญกลับแล้วใช่ไหมครับ
ใช่กลับแล้ว แต่ก็ห้ามลงไปหากันเหมือนเดิม
ยังต้องกักตัวเหมือนเดิม
<laughs> ต้องแยกบริเวณกันก่อนนะคะ เพราะว่าข้างล่างยังไม่หายไง ข้างล่างยังไม่หาย
อ๋อข้างล่างยังไม่หายใช่ไหม
ค่ะ แต่คนที่หายแล้วก็คือห้ามเข้าไปคุกคี
ครับ เห็นน้องเคที่โทรมาแต่เช้าอยู่ว่าคุณครูได้กลับหรือยังตอนเช้าจ้ะ
จ้า <laughs>
ที่จริงคุณหนึ่งก็ยังไม่ครบกำหนดนะครับที่จริงต้องพรุ่งนี้เช้าแต่ว่าวันนี้ก็คือ
ค่ะ
บวกกับโรคที่เราเป็นนั่นแหละครับเขาก็เลยให้ออก
อ่า ค่ะ
เลยเพราะที่จริงถ้าคิดว่าบวกโรคของเราก็จะได้ออกพรุ่งนี้เช้าจ้ะแม่
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
จ้ะแต่นี้ก็คือเท่ากันกับน้องก็คือเข้าพร้อมกันที่โรงพยาบาลเพชรเจริญนะครับ
อ๋อ
จ้ะ
ค่ะ
ตอนแรกก็ว่าจะให้น้องเอ็มมา รับแต่ว่า
เอ็มก็ป่วย
น้องเอ็มใหญ่ก็ป่วยก็เลย
<laughs> จ้าเอ็มก็ป่วย
รบกวนคุณแม่คุณพ่อมารับนะครับ
จ้า ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่ามันไม่ตอนแรกก็ บอกลุงทิศแต่ว่าลุงทิศกลับบ้านก็เลยได้มาช่วยกันเออดูแลช่วยกันจ้ะ
จ้ะ ขอบคุณมากเลยครับ
จังสันละค่ะพี่น้องเอ้ยได้ตัวมาแล้ว
ก็เป็น โอทูหมดโศกแล้วเนาะแม่เนาะ
<laughs> ค่ะ ยังไงก็ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคะ ทุกคน มาเด้อขวัญเอ้ยเอิญขวัญกลับบ้านนะคุณหนึ่งเอ้ยกลับบ้านนะ
ครับผม ครับ เอิ้นขวัญกลับบ้านนะทุกคนคิดถึงมากๆเลยนะครับ
คุณหนึ่งกลับบ้านแล้วนะ
น้องๆนะครับ ก็คิดถึงช่วงแรกๆที่ว่าไข้ขึ้นที่ว่า
แบบ
พูดไม่รู้เรื่องไปนู่นไปนี่
เบลอเลยใช่ไหมคะมันเบลอไปเลยใช่ไหม
มันเบลอไปหมดเลยครับแล้วเราก็พยายามที่จะ
อ๋อ
คุมสติตัวเองว่าเออให้งานมันเสร็จนะแล้วก็
อ่า
พยายามคิดตัวเองว่าเออต้องไม่เป็นอะไรนะครับอะไรประมาณเนี้ยแต่ผลสุดท้ายเราก็บังคับตัวเองไม่ได้เลย
ค่ะ อ๋อ อืม
คิดอีกอย่างไปอีกอย่าง
อาจจะด้วยคุณหนึ่งกังวลด้วยหรือเปล่าคะเพราะว่าแบบ
ใช่กังวลด้วยหลายๆอย่างเครียดหลายๆอย่างมันก็เลยเก็บมา
เนาะ จ้า เครียด ก็เลยกังวลก็เลยอ๋อแบบแล้วอีกอย่างยังไม่ได้รับวัคซีนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ยังไม่ได้รับวัคซีนสักเข็มเลยครับ
อ๋อ
ตอนนี้รับยังครูเขาฉีดให้แล้วมั้ง
เขาฉีดให้เข็มหนึ่ง
<laughs> โอเคมีภูมิต้านทานแล้วทุกคน
มีภูมิต้านทานแล้วเข็มหนึ่ง นะครับผม
<laughs> จ้ะ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับบ้านนะคะพี่น้องคะตอนนี้ก็
ยินดีต้อนรับน้องๆคิดถึงมากๆครับ
คิดถึงกันแล้วคิดถึงกันแล้วทุกคนคิดถึงกันนะคะ
คิดถึงกันแล้วตอนนี้ก็ยังต้องกักตัวอยู่นะแม่เนาะ
จ้าใช่
ต้องกักตัวแล้วก็
อ๋อตอนนี้ก็
ยังดูแลสุขภาพกันอยู่
คนส่งยโส
จ้าก็ต้องรอให้คนที่รักษาอยู่ที่ออฟฟิศหายดีก่อนนะคะ
ใช่ถึง
อ่า
จะไปมาหาสู่กัน
ถึงจะ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าบอสก็แจ้งแล้วว่าจะไลฟ์วันที่ 26 นะคะ ยังไงก็เจอกันวันที่ 26 นะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานแสงทองฟินแลนด์ของเราด้วยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะพาคุณหนึ่งไป
ครับ หาอะไรทานอร่อยอร่อยก่อนครับว่าเก็บกดมานานมากเลยจริงๆจะสั่งอะไรมันก็ลำบากครับ
หาอะไรทานสักหน่อยจ้า เก็บก็ <laughs> จ้า แล้วก็ไปเจอกันที่บ้านนะคะ พี่น้องคะพอกันอยู่บ้านพักแสงทองฟินแลนด์จ้า
ครั
ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
บสวัสดีครั บ